นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ BEINGISAN ประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าวความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นอำเภอรอยต่อระหว่างเขตโคราชกับเขตจังหวัดขอนแก่น บัวใหญ่ก็ถือว่าเป็นอำเภอขนาดใหญ่อีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาครับ มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ เป็นเทิงศูนย์กลางการคมนาคมขนส่ง เบิ่งแล้วกะมีความเจริญเทียบเท่ากับหลายๆจังหวัดในประเทศไทยเฮาพุ่นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นสำนักงานหรือศูนย์ราชการต่างๆ กะมาตั้งอยู่หม่องนี้ หลายองค์กรหลายหน่วยงาน ด้วยความพร้อมและกะเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่สุดเขตแดนของจังหวัด กะมีข่าวมีข้าวความพยายามที่สิจัดตั้งเป็นจังหวัดอยู่หลายครั้งหลายหนแต่แล้วก็เงียบหายไป ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของพี่ของน้องในพื้นที่นั่นแหละครับ ว่าเพิ่นมีความต้องการหรือบ่ต้องการ อันนี้ใบบุญกสิบ่ขอเว้าขอกล่าวถึงในส่วนนั้น แต่สิ่งที่สินำเสนอสู่พี่สู่น้องสู่ท่านผู้ชมอยู่ขณะนี้ เป็นเรื่องเล่าของความเป็นมา ของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นครับ มาครับพี่น้องเฮามาไปเลาะเบิ่งบริบทชุมชนเบิ่งเขตเศรษฐกิจ แล้วก็ฟังความเป็นไปเป็นมา ของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นครับ น้ำเดิมดันนอก
น้ำเดิมด่านนอก
เมืองดอกบัวไหม
เมืองดอกบัวไหม
ชุมทางรถไฟ
ชุมทางรถไฟ
บึงใหญ่งดงาม
บึงใหญ่งดงาม
ลือน้ำโตจีน
ลือนามโตจีน
ถิ่นหลานย่าโม
ถิ่นหลานย่าโม
บัวใหญ่ได้ชื่อมาจากหนองน้ำใหญ่ในอดีต ในหนองน้ำแห่งนี้มีบัวใหญ่เกิดขึ้นอยู่เต็มครับ จึงเป็นที่ไปที่มาของชื่อบ้านน้ำเมือง จากบันทึกประวัติความเป็นมาด้วยเป็นชุมชนหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนรอยต่อของเมือง จึงมีฐานะเป็นด่านด่านหนึ่งในอดีตเอิ่นด่านนอก มีที่ทำการด่านอยู่ที่บ้านทองหลางใหญ่ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้รับการยกฐานะ ขึ้นเป็นอำเภอ ซึ่งก็ยังเอิ่นชื่อตามชื่อด่านว่าอำเภอนอกแต่ได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ที่บ้านทองหลางน้อย ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ได้มีการย้ายที่ทำการ อีกเทื่อหนึ่ง มาตั้งอยู่ที่บ้านบัวใหญ่ แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนชื่ออำเภอ เป็นอำเภอบัวใหญ่ตามสถานที่ ซึ่งที่ว่าการกะ ตั้งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟ มาประมาณสามกิโลเมตรเหตุให้บริเวณบ้านผัดเฟื่อยซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟ มีความเจริญมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ได้มีการย้ายที่ทำการมาอยู่ที่บ้านผัดเฟื่อย เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ตั้งแต่ก่อนสี่แยกตั้งเป็นอำเภอต่างๆมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวโดนครับ จากหลักฐานทางโบราณคดีโบราณสถานโบราณวัตถุที่เพิ่นได้ค้นพบค้นพ้อมีกระจัดกระจายอยู่ในเขตท้องที่เป็นจำนวนมากบ่ว่าสิเป็นบ่อไก่แก้ว ปางบ้านสีดาที่อำเภอสีดาปราสาทนางล่ำอยู่ที่อำเภอปะท้าย ปางกูที่บ้านกู อยู่ในเขตของตำบลดอนตะนิน เครื่องภาชนะดินเผาที่พบพ้อบริเวณบ้านบัวใหญ่ กำไลสำริดแล้วก็ไหหินที่พบพ้อบริเวณบ้านจาน เสมาหินทรายที่พบพ้อแถวบ้านเสมาใหญ่ เทวรูปสำริดที่ขุดพบขุดพ้อจากอีกหลายหม่องหลายบ่อนน้ำกัน ภาชนะดินเผาที่บรรจุกระดูกฝังเรียงรายทับซ้อนลงไปเป็นสั้นๆอีกจำนวนมากมายที่ขุดพบขุดพ้อซึ่งเพิ่นได้พบได้เห็นอยู่ที่บ้านหนองไอแหนบบ้านหญ้าคา แล้วกระเทือหลังสุดได้ขุดพบพ้อไหหรือว่าหม้อดินเผา ที่บรรจุกระดูกเป็นจำนวนมาก ที่เนินดินท้ายหมู่บ้านบ้านกระเบื้อง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมีภาชนะบรรจุกระดูกนับพันไห หลักฐานทั้งหลายเหล่านี้กะเหตุให้ น่าเชื่อว่าพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ เป็นที่ตั้งถิ่นฐานหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มีอายุบ่น้อยกว่า สี่พัน ปีมาแล้ว สำหรับในยุครัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่สาม ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ สมัยที่พระกำแหงสงคราม แก้ว เพิ่นเป็นเจ้าเมืองนครราชสีมา เพิ่นได้มีการตั้งด่านเพื่อระวังภัยจากศัตรู ตรวจตารักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ทำหน้าที่เก็บส่วยอากร ก็มีด่านทองหลางด่านชวนด่านจาก ด่านกระโทกด่านขุนทดแล้วก็ด่านนอก โดยเฉพาะแล้วด่านนอกเป็นด่านนอกสุดของเขตเมืองนครราชสีมา เป็นด่านสุดท้ายที่อยู่ในเขตพระราชอาณาจักร ส่วนหัวเมืองอื่นๆถัดขึ้นไปทางเหนือถือเป็นเมืองประเทศลาว ขึ้นต่อแขวงนครเวียงจันทน์ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ได้เกิดศึกฮ่อ เพราะว่ามีฮ่อเข้ามารุกรานทางเมืองหนองคาย ถูกหัวเมืองกระดมสรรพกำลังป้องกันอาณาเขตของเจ้าของ เมืองนครราชสีมา ได้มีการทรงขุนนรงค์ คุมกำลังพลจากด่านชวน ให้ขึ้นมารักษาการที่ด่านนอก ก็นับว่าเป็นนายด่านคนสุดท้ายในยุคนั้นสมัยนั้น ราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ได้มีการปรับปรุงระบบระเบียบราชการ ด้านนอกได้ยกฐานะขึ้นเป็นแขวงด้านนอก แล้วก็ย้ายสถานที่ทำการแขวงมาอยู่ที่บ้านท่องหลางน้อย ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือในช่วงรศ. หนึ่งร้อยสิบหก ทางราชการได้ประกาศใส่พระราชบัญญัติลักษณะการปกครองของท้องที่รศ. หนึ่งร้อยสิบหก แขวงด้านนอกได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอชื่ออำเภอนอกขณะนั้นมณฑลนครราชสีมามีอยู่นำกันสิบอำเภอครับแต่ว่าที่ทำการของอำเภอนอกก็ยังคงตั้งอยู่ที่บ้านท่องหลางน้อยตามเดิม ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ขุนพลราษฎรบำรุง เพิ่นได้ดำรงตำแหน่งนายอำเภอ ขณะนั้น เพิ่นได้ย้ายที่ทำการอำเภอ จากบ้านท่องหลางน้อย มาตั้งที่ริมบึงบัวใหญ่ ซึ่งปัจจุบันนี่ก็คือบริเวณโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเพราะว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมมีเส้นทางหลวงหรือว่าทางเกวียนในสมัยก่อนสายนครราชสีมาไปยังมณฑลอุดรตัดผาดผ่านมายังบริเวณหม่องนี้แล้วก็ยังมีโรงโทรศัพท์สำหรับการติดต่อราชการ ตามแนวเส้นทางหลวง แต่ก็ยังคงใส่ชื่ออำเภอนอกอยู่คือเก่า จนต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ก็จังได้มีการเปลี่ยนชื่อจากอำเภอนอกมาเป็นอำเภอบัวใหญ่ตามลักษณะของพื้นที่ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ขุนวัดวิจารณ์ นายอำเภอในขณะนั้น เพิ่นมีดำริที่สิย้ายที่ว่าการอำเภอ มาตั้งยังบริเวณตลาดเพชรเฟื่อย เพราะตลาดเพชรเฟื่อยจะเริ่มเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นชุมชนค้าชุมชนขาย เป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟบัวใหญ่ มีทางหลวงแผ่นดินเชื่อมไปยังจังหวัดชัยภูมิ เป็นแหล่งร่วมผลิตผลทางการเกษตรเพื่อส่งเข้ามาค้ามาขายยังตลาดเมืองนครราชสีมาแล้วก็ส่งลงไปยังทางกรุงเทพมหานครมีโรงสีไฟขนาดใหญ่เกิดขึ้น มีฉางข้าวขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในย่านสถานีรถไฟ เพื่อรอรับซื้อข้าวเปลือกแล้วก็ส่งลำเลียงเข้ายังกรุงเทพ ผลิตผลทางการเกษตรอื่นๆจากชัยภูมิจตุรัสภูเขียวพุทไธสงกำลังไหลมาโฮมมาต่อมอยู่ที่บัวใหญ่ พ่อค้าและเกษตรกรที่นำผลิตผลมาขายที่บัวใหญ่เมื่อกลับไปก็สิซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคกลับขึ้นไปนำจะเฮ็ดให้มีการค้าการขายฟู่เฟื่องเรียกว่าสภาพเศรษฐกิจดีมาตั้งแต่ยุคนั้นสมัยนั้น อยู่ต่อมาพ่อค้าแม่ขาย ชาวอำเภอบัวใหญ่ ได้รวบรวมทุนเพื่อจัดซื้อที่ดินยกให้กับทางราชการ จำนวนสามสิบสี่ไร่เพื่อสิให้จัดตั้งเป็นศูนย์ราชการ แต่ในขณะนั้นก็ได้ทำการย้ายเพียงแต่สถานีตำรวจพร้อมกับบ้านพักตำรวจสี่หลังแล้วก็สุขศาลาหรือว่าสาธารณสุขนี่แหละครับมาก่อสร้างบนพื้นดินที่พ่อค้าแม่ขายเพิ่นได้ร่วมกันบริจาคส่วนที่ว่าการอำเภอยังขาดงบประมาณในการก่อสร้างอยู่ในขณะนั้น จึงได้ชะงักลงหลังจากที่นายอำเภอขุนวิวัฒน์วิจารณ์เพิ่นได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองนครราชสีมา ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นายวิชัย หทัยวัฒน์นายอำเภอ ในขณะนั้นเพิ่นได้ตัดสินใจสานต่อโครงการย้ายที่ว่าการอำเภอ ตามคำเรียกร้องของพี่น้องประชาชน โดยทำเรื่องขอความเห็นชอบจากทางกระทรวงมหาดไทยพอวันที่สามสิบมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กะได้มีการลงมือก่อสร้างที่ว่าการอำเภอแห่งใหม่บนที่ดินที่พี่น้องพ่อค้าประชาชนได้ร่วมกันบริจาค โดยในการก่อสร้างครั้งนี้ก็ได้แบบจากกรมโยธาธิการ และแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งมีงบประมาณจากแผ่นดิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็งบบริจาคอื่นๆรวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่น บาท หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ก็ได้ย้ายเข้ามาปฏิบัติงานในที่ว่าการอำเภอหลังใหม่ วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็ได้มีการจัดพิธีเปิดป้ายที่ว่าการอำเภออย่างเป็นทางการ มีการเฉลิมฉลองอยู่สามมื้อสามคืนโดยขุนวรคุตคณาลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานจัดงานและขุนภักดีธำรงฤทธิ์ ข้าหลวงตรวจราชการของกระทรวงมหาดไทย ภาคสามเป็นประธานพิธีเปิด ในนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีมติจากคณะรัฐมนตรี ในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ให้ยกฐานะอำเภอบัวใหญ่ เป็นจังหวัดปทุมทอง โดยร่วมเอาอำเภอพุทไธสงจากจังหวัดบุรีรัมย์ เข้ามาอยู่ในเขตปกครองด้วย เพราะขณะนั้นการเดินทางจากอำเภอพุทไธสง เข้าไปจังหวัดบุรีรัมย์ต้องร่อนแรม มาขึ้นรถไฟที่สถานีบัวใหญ่ แล้วไปค้างคืนที่อำเภอเมืองนครราชสีมาก่อน จึงคอยเดินทางต่อด้วยทางรถไฟไปบุรีรัมย์ การยกฐานะบัวใหญ่ขึ้นเป็นอำเภอปทุมทองในเทื่อนั้น มีการผลักดันโดยนายเลื่อนพงโสพล สสจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเพิ่นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่การจัดตั้งจังหวัดในขณะนั้นต้องใส่งบประมาณถึงห้าร้อยล้านบาทเนื่องจากยังขาดงบประมาณส่วนนี้จึงได้ชะลอไว้ก่อน สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงพร้อมกับ รัฐบาลของจอมพลป.ถูกรัฐประหารในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ก็เป็นว่าการจัดตั้งจังหวัดก็ได้ ชะงักเงียบหายไปตั้งแต่นั้น อำเภอบัวใหญ่ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตปกครองใกล้เคียง ฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับเขตอำเภอแก่งสนามนางอำเภอแวงน้อย และก็อำเภอบัวลายฝั่งด้านทิศตะวันออก ติดกับเขตอำเภอบัวลายและกับพื้นที่อำเภอสีดาฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอโนนแดงและกับพื้นที่อำเภอคงฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตพื้นที่อำเภอบ้านเหลื่อมอำเภอแก่งสนามนาง อำเภอบัวใหญ่แบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็นสิบตำบล มีหนึ่งร้อยยี่สิบสองหมู่บ้าน คือตำบลบัวใหญ่มีสิบสี่หมู่บ้าน ตำบลห้วยย่างมีสิบสองหมู่บ้าน ตำบลเสมาใหญ่มีสิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบลดอนตะนินมีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลหนองบัวสะอาดมีสิบหมู่บ้าน ตำบลโนนทองหลางมีสิบห้าหมู่บ้าน ตำบลกุดจอกมีสิบสี่หมู่บ้าน ตำบลด่านช้างมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบลขุนทองมีสิบสองหมู่บ้าน ตำบลหนองแจ้งใหญ่มีสิบหมู่บ้าน ครับได้นำบริบทบ้านบริบทเมือง พร้อมด้วยประวัติความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่ มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็สิได้ อำลาพาจากครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราว ของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ